สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาแจกเกมโปนะครับ ก็เป็นเกมปลาฉลาม ให้สังเกตที่เงินด้วยนะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ ลืมลง ลืมลง มาลงตอนนี้นะ ก็ได้หมดแล้วนะครับ ผมไปซื้อนะ มันไม่ได้บดลงให้เอง ไอ้นี่ก็ไปแต่งเอาเอง มีก็อดซิลล่าด้วยนะครับ มีไอ้นี่ด้วยนะ ตัวอะไรไม่รู้อะ แล้วก็มีปลาหมึกยักษ์ ได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับ แค่นี้แหละ ได้แล้ว ได้แล้ว แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
จ้า เอาเองเลย